สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะ เครื่องตรวจการเต้นหัวใจของทารกในครรภ์นะคะ เป็นรุ่น JPD 200C ค่ะ ยี่ห้อ Jumper นะคะ อุปกรณ์ในตัวเครื่องจะประกอบด้วย 1 นะคะ เครื่องค่ะ 2 โพรบนะคะ โพรบจะมีขนาด 2.2 แล้วก็ 3.3 ค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นอะแดปเตอร์นะคะ อยู่ข้างล่างเครื่องตรงนี้นะคะ
ฐานชาร์จ
เป็นฐานชาร์จค่ะ แล้วก็เป็นแผ่นชาร์จอะแดปเตอร์ค่ะ แล้วก็เป็นน็อตสำหรับใช้ติดผนังนะคะ ส่วนเครื่องนี้หน้าจอจะเป็น LED ค่ะ มีปุ่มเปิดปิดและสามารถปรับเสียงได้นะคะ ปุ่มสามารถปรับเสียงได้ โดยหมุน ใช่ อันนี้คือที่เสียบโพรบนะคะ เราเสียบเข้าไปได้เลย แล้วก็จะมีปุ่มให้เลือกใช้นะคะ เป็นสองโหมด คือถ้าปรับมาฝั่งซ้ายมือก็จะอยู่ที่เป็นหัว 3.3 นะคะ หัวนี้ก็จะมีเสียง แล้วก็จะมีค่าขึ้นที่หน้าจอนะคะ แล้วก็ปรับอีกหนึ่งโหมดนะคะ เป็น 2.2 ค่ะ ค่าก็จะขึ้นที่หน้าจอเหมือนกัน วิธีชาร์จนะคะ ก็คือเครื่องนี้ชาร์จไฟประมาณ 10 ชั่วโมงเต็มนะคะ ขณะที่ชาร์จไฟ ไฟสีเขียวจะแสดงโชว์ที่เครื่องนะคะ วิธีการชาร์จ ก็คือนำเครื่องเข้ามาวาง มันจะมีรูตรงนี้ค่ะนำเครื่องเข้ามาวางบนแผ่นชาร์จได้เลย แล้วก็เสียบอะแดปเตอร์นะคะ เข้าตรงกับรูตรงนี้ แล้วก็เสียบปลั๊กชาร์จไฟได้เลยค่ะ วิธีการเก็บรักษานะคะ การดูแลรักษาก็คือ หากไม่ใช้เครื่องเป็นเวลานานนะคะ ก็คือแนะนำให้เอาแบตเตอรี่ออกค่ะ การแบตเตอรี่จะอยู่ตรงช่วงนี้นะคะ ให้ดึงออกได้เลย การทำความสะอาดก็คือทำความสะอาดผิวนอกด้วยการทำสารความสะอาดที่เป็นกลาง อาจจะใช้เป็นผ้าชุบแอลกอฮอล์เล็กน้อย หรือทำความสะอาดหัวตรวจ ห้ามใช้ความร้อนสูง หรือสารทำความสะอาดที่มีฤทธิ์กัดกร่อน ระวังอย่าใช้น้ำหรือของเหลวนะคะ มันจะเข้าเครื่อง แล้วก็แนะนำให้เก็บให้พ้นความชื้นแล้วก็น้ำนะคะ ขอบคุณค่ะ